ภาพบรรยากาศ เราคืนพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้แล้วนะครับ ตอนนี้ชัยชนะเป็นของเราแล้วนะครับ
ต้นไม้ยังมีเหลือนะครับพี่น้องขนออกไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ต้นเดียว
ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ
เอามาจัดสวนใหม่ จะให้เขารู้ว่าสวนของประชาชนนั้นสวยกว่าสวนของเผด็จการ อะไรนะ และว่าด้วยเรื่องความรุนแรงการกระทบกระทั่งซึ่งเป็นการสร้างสถานการณ์จากฝ่ายตรงข้ามนั้น
นี่นะครับ
เป็นการยั่วยุกดดันจากฝ่ายตรงข้ามนั้นในฝ่ายของเรา ก็อย่าไปหลงกล ส่วนฝ่ายของตำรวจ พึงรู้หน้าที่เถิดว่าที่เขาให้ตำรวจมาที่ม็อบเนี่ยเขาให้กันไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งไม่ให้ใช่มาปราบปรามประชาธิปไตย ขอให้ตำรวจรู้จักหน้าที่
นี่คือชัยชนะนะครับ สำหรับวันนี้
และไป
บรรยากาศ
ห้ามปรามและไปห้ามปรามและฝ่ายนู้นอย่าให้มากระทบกระทั่งกับฝ่ายเรา
นู่นฝั่งสนามหลวงนะครับ เป็นฝั่งสนามหลวง
ถนนเส้นนี้สร้างโดยภาษีประชาชนทุกคนใช้ได้เราประกาศก่อนเรามีสิทธิ์
พี่ผมบ้านถ่ายผมหน่อยดิ ถือกล้องให้ผมหน่อยนะ
ที่จะประท้วงที่นี่
พี่ถือไปแบบนี้เลยผมอัดวิดีโออยู่
ได้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน
ขอบคุณมากครับ
ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้
เดี๋ยวผมไปช่วยเขาขนต้นไม้ก่อนนะครับ
ประชาชน ตะโกนพร้อมกันครับ ตำรวจต้องรับใช้ประชาชนตำรวจ
รูปเรา
ประชาชนตำรวจต้องรับใช้ประชาชน มอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องมอเตอร์ไซค์ที่อยู่กลางเกาะนะครับ ช่วยรบกวนนะครับช่วยพาต้นไม้ ให้ออกมาอย่างสวัสดิภาพเราจะดูแลต้นไม้เหมือนเราดูแลประชาชนคนหนึ่งเพราะต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา
ไปขนต้นไม้ก่อนนะครับ แค่นั้นก่อนนะครับ